สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาแลกเปลี่ยนด้วยในหัวข้อ องค์กรแห่งการเรียนรู้สร้างอย่างไร เมื่อพูดถึงองค์กรแห่งการเรียนรู้ มันเกิดความท้าทายขึ้นมาทันทีว่า เราสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาได้อย่างไร ความรู้แบบไหนที่ใช้แก้ปัญหาเชิงระบบ โดยเฉพาะการแก้ปัญหาเชิงซ้อน เราสามารถสร้างนวัตกรรมที่มีคุณค่าเชิงเศรษฐกิจได้อย่างไร คำถามเหล่านี้เป็นความท้าทายอย่างยิ่งต่อการสร้างองค์กรให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ เมื่อพูดถึงปัญญาความรู้กระบวนการเรียนรู้และความคิดสร้างสรรค์ คุณสมบัติเหล่านี้คืออะไร และเราจะพัฒนามันขึ้นมาได้อย่างไร ท่านสงสัยไหมว่าทำไมก๊าซไฮโดรเจนซึ่งติดไฟ และก๊าซออกซิเจนที่ช่วยให้ไฟติด แต่เมื่อนำสารทั้งสองมารวมกันเราจะได้น้ำที่สามารถดับตัวมันเองได้ เมื่อเอาโลหะโซเดียมใส่ลงในน้ำมันจะระเบิดอย่างรุนแรง และหากเราสัมผัสกับกรดเกลือหรือกรดไฮโดรคลอริกโดยตรง เราจะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนอย่างมาก แต่ทำไมเมื่อนำสารพิษทั้งสองมารวมกัน กลับได้เกลือแกงสีขาวเค็มๆใช้ปรุงอาหารได้ และไม่ว่าเราจะยกอะไรขึ้นมาพิจารณาก็ตาม มันล้วนมีธรรมชาติเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดไม่มียกเว้นเพราะต่างก็มีธรรมชาติของความเป็นองค์รวมที่ผุดขึ้นจากการเชื่อมโยงขององค์ประกอบทำให้มันสามารถแสดงศักยภาพที่แตกต่างจากองค์ประกอบเดิมได้อย่างมีคุณค่าและความหมาย ด้วยธรรมชาติเดียวกันนี้ การผุดขึ้นของปัญญากระบวนการเรียนรู้เพื่อการแก้ปัญหาก็เช่นเดียวกัน และด้วยการเชื่อมโยงที่หลากหลายขององค์ประกอบที่แตกต่าง จึงนำมาซึ่งนวัตกรรม และท่านจะนำความเข้าใจนี้ไปแก้ปัญหาเชิงซ้อนอย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งพัฒนานวัตกรรมที่มีคุณค่าเชิงเศรษฐกิจได้อย่างไร เพื่อสร้างองค์กรให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืน